แม่ท้องฟังทางนี้ วิธีเล่นหน้าท้องง่ายๆ ก็ช่วยให้ลูกฉลาดได้ตั้งแต่ในท้องได้นะ จะมีวิธีเล่นแบบไหนบ้าง มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ คุณแม่สามารถกระตุ้นให้ลูกฉลาดได้ตั้งแต่ในท้องค่ะ ซึ่งนอกจากพันธุกรรมและการกินของคุณแม่ที่ช่วยเสริมให้ลูกสมองดีแล้ว การเล่นง่ายๆกับหน้าท้องก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ 1. ไฟฉายส่องหน้าท้อง วิธีง่ายๆที่สามารถเล่นกับลูกได้ เมื่อแม่ท้องอายุครรภ์เข้าสู่เดือนที่ 7 ให้นำไฟฉายมาแนบไว้บนหน้าท้อง จากนั้นค่อยๆเลื่อนอย่างช้าๆค่ะ
Okay.
วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นเซลล์ประสาททั้งการมองเห็นและสมองให้ทำงานได้ไวมากขึ้น ลูกในท้องจะพยายามมองตามแสง เป็นวิธีกระตุ้นการมองเห็นได้ดีมากเลยค่ะ 2. พูดใกล้ๆหน้าท้อง รู้ไหมคะ ลูกในท้องจะเริ่มมีประสาทการฟังเมื่อเข้าเดือนที่ 5 ค่ะ ในช่วงเดือนนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เริ่มพูดใกล้ๆหน้าท้องด้วยคำซ้ำๆ จะช่วยพัฒนาระบบประสาทการฟังและสมองให้กับลูกในท้องได้ยินชัดเจนมากขึ้นค่ะ และแยกแยะเสียงต่างๆได้ ทำให้ทารกจดจำเสียงต่างๆได้ตั้งแต่ในท้องเลยค่ะ 3. ลูบหน้าท้องเบาๆ คุณแม่จะสังเกตได้ว่าเวลาลูบท้อง ลูกในท้องจะพยายามขยับตัวตามมือที่ลูบ นั่นเป็นปฏิกิริยาที่ลูกทำค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านระบบประสาท และเพิ่มประสิทธิภาพความไวต่อความรู้สึกให้กับลูกในท้องเลยค่ะ 4. เปิดเพลงแนบหน้าท้อง การเปิดเพลงฟังหรือนำหูฟังมาแนบท้อง การทำแบบนี้จะช่วยพัฒนาระบบประสาทการได้ยินและสมองของลูกค่ะ ซึ่งเมื่อลูกคลอดออกมา จะเป็นเด็กที่มีความสามารถด้านการลำดับความคิดและจดจำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ สำหรับเพลงไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงคลาสสิกเสมอไป ขอแค่เป็นเพลงที่คุณแม่ชอบ และไม่เสียงดังหรือกระแทกจนเกินไปค่ะ ก็สามารถเปิดให้ลูกฟังได้เลยค่ะ 5. อ่านหนังสือให้ลูกฟัง นักวิชาการกล่าวว่า ลูกจะจดจำคำศัพท์นั้นๆ จากการที่คุณแม่อ่านหนังสือให้ฟังตั้งแต่ในท้องค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยกระตุ้นประสาทสมองให้เกิดการสร้างวงจรที่ดี เมื่อลูกคลอดออกมาจะมีความสามารถทางด้านความจำที่ดี และการเข้าใจในการใช้ทักษะด้านภาษาได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ วิธีเล่นกับท้องง่ายๆทั้งหมดนี้สามารถกระตุ้นให้ลูกฉลาดได้ตั้งแต่ในท้องเลยค่ะ สร้างเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งแม่และลูกในท้อง โดยการเล่นกระตุ้นสมองลูก ลองกันดูนะคะ สร้างลูกที่เก่งได้ตั้งแต่ในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย